อันนี้คือเปิด
อ๋อนี่เปิด
แล้วก็ตัวนี้หมุนหมุนไปข้างหน้า
อ๋อแล้วถ้ามันจะติดมันจะยังไงลูกมันจะรู้ได้ไงลูก
ต้องจับสายนะครับ
เฮ้ย
ติดแล้วหมุน
ติดเลอร์จริงเหรอหมุนเหรอ หมุนยังไงลูกเงี้ยเหรอ เฮ้ย ปลาอะไรครับ
แดงครับ
สะอ๋อเรียกว่าทรายแดงเหรอเออโอ้ อ้าวได้แล้วครับได้แล้วครับเป็ดปลาได้แล้วเว้ย ปลานกกระลิง นี่ ตัวแรกในการตกปลา เฮ้ยได้แล้วเว้ย นี่ เฮ้ยได้อีกแล้ว นี่นี่นี่ฟาน ปลาได้ตัวแล้ว โอ้โหโอ้โห ใหญ่กว่าเดิมอีกอะ เฮ้ยโอ้โหพรสวรรค์เลยอะ เป็นพรสวรรค์ สวัสดีครับผู้ชมฮะนี่คือช่องพ่อป๋องนะวันนี้พ่อป๋องพามาเที่ยวนะครับ เราอยู่กันที่กลุ่มเกษตรกรทำประมงบางเสร่สัตหีบชลบุรี วันนี้นะจะพาสวัสดีครับทุกคนฮะวันนี้จะพาเดอะแก๊งฮะ มาตกปลานะกับน้องตะวันแล้วก็คุณพ่อแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พาพี่เป็ดน้ำกับพี่ปาวานมาตกปลาฮะแล้วก็ขึ้นเรือกันไปทำกับข้าวกินกันบนเรือด้วยวันนี้บรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานยัง <laughs> และตอนนี้นะฮะ กลุ่มของเราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวรอสักครู่นะวันนี้เป็นทริปที่พ่อป๋องเนี่ยนะฮะจะพาครอบครัวมานี่นำทีมมานี่นะฮะทั้งคุณภรรยาลูกๆเป็ดน้ำปลาวานนะแม่หมวยป้าหมีลุงเอลุงแขกแล้วก็สำคัญก็คือไต้กงน้อยของเราฮะที่ไปออกรายการซุปเปอร์เทนฮะน้องตะวัน ไต้กงน้อยนี่คนนี้นี่ไต้กงน้อยเราหัวทองเลยหัวทองเลยเป็นไงเนี่ยนี่ ตะวันมานี่ลูก อ่าตะวันนี่สวัสดีคุณผู้ชมนี่ช่องพ่อป๋องลูกนี่นะวันนี้มากับพ่อป๋องนะนี่พาเด็กๆตกปลานะ
ครับ
โอเคนะเออเต็มที่นะวันนี้คิดว่าได้ปลาไหม
ได้ครับ
ปลาอะไรวันนี้
จะเป็นพวกปลาแดงนกกระลิงอะไรเงี้ยครับ
เอาแล้วเป็ดน้ำพร้อมไหมปลาวานพร้อมไหม
ครับ
เอาลุยด้วยกันนะไปตกปลากันนะครับโอเค อย่างที่บอกนะวันนี้เนี่ยน้องตะวันเขาจะมา ชวนเราตกปลากันเนี่ยเขามีเตรียมเบ็ดไว้ให้นะครับคือการมาเนี่ยก็คือเหมือนกับเราก็เหมาเรือมาเลยนะโดยมีน้องตะวันมีคุณพ่อเนี่ยนะฮะแล้วก็เหล่าบรรดาเกษตรกรกลุ่มประมงที่นี่แหละนะครับเขาก็จะพาเรามาออกเรือเนี่ย แล้วก็ไปตกปลากันเขาจะมีอุปกรณ์เตรียมบ่งเตรียมเบ็ดให้แล้วก็เดี๋ยวกระโหงข้าวเนี่ยถ้าเราไม่สะดวกมาเนี่ยเขาก็เตรียมมาให้หมดเลย ปลาที่ตกได้มาทำอาหารนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวให้เดี๋ยวจะมาชิมฝีมือ คุณพ่อน้องตะวันกันนะครับบอกมีปลาทอดมีต้มยำนะฮะผมแต่ผม request ไข่เจียวไปด้วย <laughs> บอกก่อนว่าตอนนี้เราใกล้ถึงจุดหมุดหมายที่เราจะทำการตกปลากันแล้วครับ
ว่ายน้ำ
พร้อมไหมพร้อมไหม
อ๋อ
พร้อมนะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า นอกจากจะมาตกปลาเนี่ยเมื่อกี้ได้คุยคือเดี๋ยวเด็กๆอ่ะเขาจะมีแบบว่าโดดเล่นน้ำลงไปเล่นน้ำได้ด้วย เตรียมชุดมาแล้วนี่เตรียมชุดมาแล้วพร้อมนะ แต่ว่าโดดแล้วเนี่ยทั้งเป็ดปลาโดดเสร็จแล้วน้องว่ายน้ำกลับเองนะเพราะว่าเรือไม่รอ ปลาก็ไม่เคยมาก็ครั้งแรกเหมือนปลาวาฬนี่แหละ เราก็ต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆแปลกๆเราไม่เคยมาก็ลองดูมันอาจจะใช้เวลาหน่อยก็ต้องอดทน เพราะปลาก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ก็คือครั้งแรก
อันนี้ยี่สิบนาทีแล้วนะป๊าป๊า
ไม่ใช่สิบนาทีเป็นชั่วโมงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วทุกคน มาลูกมา มาหัดเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยทำต้องลอง
ป๊าต้องกระโดดตรงนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวถามถามถามตะวันถามคุณพ่อตะวันหรือป้าก็ไม่รู้โดดตรงไหนเหมือนกัน คุณพ่อเราเขาเล่นน้ำตรงไหนอะครับ อ๋อไม่ข้างในลูกไม่ใช่ตรงนี้ตอนนี้ตกปลาก่อน สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อยอยากรู้ ตะวันสอนลุงหน่อยสิ อ่าโอเคโอเค
อันนี้คือ เปิด
อ๋อนี่เปิด
แล้วก็ตัวนี้หมุนหมุนไปข้างหน้า
อ๋อแล้วถ้ามันจะติดมันจะยังไงลูกมันจะรู้ได้ไงลูก
ต้องจับสายนะครับ
เฮ้ย
ติดแล้วหมุน
ติดเลอร์จริงเหรอหมุนเหรอ หมุนยังไงลูกนี้เหรอ โอ้แต่มันหนักเหมือนกันนะตะวันเก่งว่ะ ยังไงเหรอตะวันลูก
เอาเอามือข้างนี้จับตรงนี้
เอามือข้างนี้จับมือนี้นะ
ใช่
จับนี่
ครับ
โอเคแล้วไงต่อลูก
แล้วหมุนเลย
แล้วหมุนนะอ่ะหมุนอย่างนี้นะ
ครับ
อ๋อเหรอแล้วต้องงี้ไหมต้องพุงงี้ จริงเหรอ อ๋อเหรอติดพุงเหรอ เฮ้ยทำไมมันติดอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เมื่อกี้อยู่ๆจับปุ๊บติดปั๊บอ่ะ
เออ
ตะวันบอกว่าให้สัมผัสที่สายรู้ปุ๊บ
สัมผัสยังไงนะ
มันจะตึกๆอ่ะ
อ๋อมันจะตึกๆเหรอ
ใช่ไหม
ติดจริงเหรอลูกตะวัน
เลยเนี่ยพี่ป๋องได้สองตัวเลย
เฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาอะไรครับ
แดง
สะอ๋อเรียกว่าทรายแดงเหรอ
ไฟแดงที่เรากิน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ๋อแล้วไงลูกแล้วลุงทำไงต่อปิดโอ้แล้วไงลูกแล้วลุงต้อง
จับถ่ายรูป
อ๋อเนี่ยจับมืออ๋อนี่เอางี้เหรอเอาปลาทรายแดงนี่นี่ นี่เขาเรียกปลาอะไรนะลูกปลา
ทรายแดง
ปลาทรายแดงนี่โอ้
ติดปั๊บเลยอ่ะ
อ่าเนี่ย
เก่งว่า
อืมแกะไงลูก
จับตัวมันให้แน่นแล้วกด
อ๋อจับตัวไม่แน่แล้วผลเล่นเหยื่อนี่ยังใช้ได้อีกเหรอ
ใช้ได้อยู่ครับ
ลองตะวันสอนพี่พี่เป็ดให้หน่อยลูกนะสอนในตอนเริ่มเลยนะลูก
ครับครับ
อ่ะ ไม่ต้องเหวี่ยงเหรอลูก
ต้องเหวี่ยงไหม
อ๋อไม่ต้องเหวี่ยง
แล้วพอมันถึงพื้นแล้วเป็นไงสายมันหยุด
อ่ะดู
แล้วอันนี้นิ้วเกี่ยว แล้วลองมันกระตุกกระตุก
อ่าอ่า
พอสายมันหยุด
อ่างั้นเอาใหม่ตะวันพี่เป็ดลองดูอ่ะให้พี่เป็ดถือ ติดแล้วเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณ
มันติดง่ายยังเลยอ่ะ เก่งว่ะ
นิ้วชี้แต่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 นิด
เออ เก่งเว้ยเฮ้ยได้จริงด้วยอุ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีกอะ
เฮ้ย
โห ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกอะปลาทรายแดงเหมือนเดิมไอ้ปลานะ
ปลาทรายแดง
ปลาทรายแดงเหมือนเดิมโอ้นี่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 อ๋อกำลังให้พี่เป็ดเรียนรู้อยู่ฮะว่าการตกปลา แบบที่เก่งแบบตะวันแล้วทำยังไงนี่
อันนี้หมุนมาหน่อยถ้ามัน
แต่เขาก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
อันนี้จับอันนี้ตรงนี้ แล้ว
นี่ก็ไม่เคยมาแบบนี้เลยอ่ะ
นิ้วชี้
เอานิ้วชี้
อ่า
ถ้ากระตุก
ดูหน้าตายิ้มแย้ม
อืม ปล่อยไปเรื่อยนะปล่อยไปเรื่อยนะ สุดอ้าโอเค สุดแล้วสุดแล้ว
รอพี่เอได้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
แต่ว่าตกได้อะ
นี่ไงลองดูลูกอะไรไม่เคยลองก็อยากลองเหมือนกันเนี่ย และนิ้วชี้เนี่ยต้องดึงไว้ตลอดเวลาไหมตะวันอย่างเงี้ย ต้องดึงไว้ตลอดเวลาเหรอ
ถ้ามันกระตุกแล้วพี่ค่อยวัดไง
ติดดิเฮ้ย ติดดิเฮ้ย มาดิเฮ้ย
หมดบ่อแล้ว
<laughs> ลุงได้แล้วเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ให้ใหญ่
ขอให้ใหญ่
เฮ้ยพี่เป็ดเห็นไหมมาใสๆเลยนี่ จับให้ดีๆนะลูก ลุงถนัดอ่าโอเค
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยแขก
เฮ้ยลุงแขกเก่งว่ะ
ต้องอย่างนั้นสิ
มีไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ่งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ด เอา เอา ทำไมอ่ะ ปลาได้แล้วอ่ะ
อย่าเสียงดัง ปลามันจะ มี
หลอกหลอกให้ดีใจ
จริงเหรอห้ามเสียงดังเหรอ
เสียงดังได้
เฮ้ย
แล้วมันหลุดอ่ะ
ไม่รู้ว่าได้แล้วด้วยอ่ะ ย้ายที่แล้วกูย้ายที่แล้ว
ย้ายทำเลอ่าตรงนี้ไม่มีไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่งตลาดเปิดกว้างเว้ย
อันนี้เจ้าเดียว
เจ้าเดียวเนี่ยเจ้าเดียวแล้วเนี่ยเจ้าเดียวแล้ว
ป๊าป๊าเอาทางนู้นอ่ะ
ใช่ลองดูลูกฝั่งนู้นคู่แข่งเยอะลูก ฝั่งนู้นคู่แข่งเยอะลูกป้าหนีมาฝั่งนี้หน่อยคู่แข่งน้อยหน่อย
ย้ายทำเล
ย้ายอีกแล้ว
ย้าย กูขอย้ายทำเลหน่อยสิวะ
เออวันจะได้สนุกด้วย เฮ้ยเฮ้ยพี่ตะวันได้อีกแล้ว ช่วยรางวัลชนะเลิศนะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้เว้ย พี่ได้วัดป่ะเนี่ย
ได้ อ้าวได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับเป็ดปลาได้แล้วเว้ย
โอ้ยได้ปลาหรือนก ชื่อปลานกอะไรนะ
ปลาอะไรเนี่ย
เฮ้ยปลาได้แล้ว
ป๊าป๊าเอาขึ้นก่อนก่อนที่มันจะ
เดี๋ยว
โอเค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 
กล้องหน่อยปลาปลานกกระลิง
ปลานกกระลิง นี่ ตัวแรกในการตกปลา เฮ้ยได้แล้วเว้ยเฮ้ย
ไม่ต้องมาสนใจคนอื่นสนใจนิ้วชี้ตัวเองมันมี
วันนี้วันนี้เราตั้งใจว่าเราต้องตกให้ได้เราต้องเราต้องมีความมานะ แล้วก็ผ่อนคลายไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดว่าเราจะไม่ได้
ได้เหรอ
วันติดไหม
นี่ เฮ้ยได้อีกแล้ว
โอ้กระพง
ปลาใส่แดง
เฮ้ย
ปลาไปปลาตัวใหญ่
ลายแล้ว
ขึ้นกว่าเมื่อกี้
นี่นี่นี่ฟาน
อันนี้ปลา
ปลาได้อีกตัวแล้ว
อันนี้ปลา
ปลาแดง
เป็ดสู้ๆลูก
วันได้นะคะ
เออแต่มันจะบอกเองนะป้าก็สอนไม่ได้ว่า มันจะกระตุกแล้วเรารู้แล้วว่ามันคือติดอ่ะ เฮ้ยเป็ดตรงนี้แหล่งอันนี้ดีว่ะเป็ดย้ายแหล่งไหมเป็ด
มันมาอยู่ใต้ท้องเรือ
ต้องเปลี่ยน
วันนี้ไม่ได้วัดเลยนะ
เป็ดเอาขึ้นมาก่อนไป ต้องเปลี่ยนมุมแบบป้าเนี่ย
โอ้เฮ้ยโอ้โห ใหญ่กว่าเดิมอีกอะ เฮ้ยโอ้โหพรสวรรค์เลยอะ เป็นพรสวรรค์ว่ะเฮ้ย
ซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
เออว่ะ โอ้โหนี่ตัวมันเริ่มเลยอะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยลูกอ่ะ
พรสวรรค์เหรอนี่ปลาอะไรฮะ
เกิดมาเพื่อ
นกกระลิง
ตะวันถ้าเราโยนไปไกลๆมันจะได้ตัวใหญ่ไหม
อันนี้คุณพ่อน้องตะวัน
จับคุณพ่อน้องตะวันจ้ะ จับยังไงต้องค่อยๆอ่าเขาถามคุณอาลูกถามคุณอาจับตรงไหนที่ถูกต้อง อ่าจับตรงไหนที่เขาจะไม่ดิ้น
มาเปลี่ยนแล้วอ่ะอันที่สองมาใส่นั่น
เฮ้ยเป็ดมีสิทธิ์เชื่อพระ ปลาได้สามตัวละเพิ่มขนาดอ่ะป้าเอานี้ป่ะเอาของป้าไปเดี๋ยวป้าเก็บนี่ให้อ่ะ ถือนี่นะป้าใช้วิธีการอย่างนี้ เท้าที่ที่นี่ไว้จะได้จะได้มีตรงพุงตรงพุงเออ อย่างเงี้ยแล้วก็ป้าอย่างเงี้ยปล่อยถูกป่ะ เราปล่อยนะ ปล่อยไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อย อ่ะอ่ะอย่างนี้ลูก นิ้วชี้อย่างงี้ เป็นถนัดขวาซ้าย
ขวา
ทำขวาเป็นอย่างนี้ป้าทำอย่างนี้นะใช้ปองป้าอย่างนี้นะป้าอย่างนี้แล้วนิ้วอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะโอเค
ทำไมมันสั่นนะ
ถ้ามันมีอะไรกระตุกปุ๊บอะไอ้นิ้วนี้ชี้เราอะมันจะบอกแล้วว่ามันกระตุก มันจะรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรกระตุกจริงๆป้าบอกแล้วมันจะรู้สึกป้าก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่าพอเมื่อกี้จังหวะพี่เขาบอกอะตะวันบอกปุ๊บมันจะกระตุกจนรู้อ๋อมันมีอะไรเข้ามาจริงๆเป็นความรู้สึกเลย อ่ะน้องลองดูแต่น้องต้อง ป้าก็ไม่รู้ถูกต้องมานะแต่ถ้าป้าจะทำป้าจะทำอย่างเงี้ยมันแบบมาเท้านี้จะได้เราเราที่มันติดจะได้ ดูตัวอย่างพ่อตะวันลูกนะครับพ่อคุณพ่อเขาเดี๋ยวเขาลงเตี้ยๆเห็นไหม รีแลกซ์ ถ้าป้าตกได้เป็ดก็ต้องตกได้แหละนะ แปลกด้วยอ่ะ
ปลาเสือนะ
ปลาเก๋าไว้เป็ด เฮ้ยพี่เป็ดได้จริงว่ะ
อันนี้ปลาเก๋าแพงนะครับเนี่ย
แพงนะเนี่ยตัวเนี้ยเอ้ยโอ้โห ได้ปลาเด็ดเลยอ่ะยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานดีใจ <laughs> น้ำตาจะไหลดีใจ <laughs> เฮ้ยโอ้โหแต่มันตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เราปล่อยเขามา
ปล่อยได้
ปล่อยเธอปล่อยเธอเขาเล็กมากเลยอ่ะ ตะวันปล่อยหน่อยลูกปล่อยเข้าไปนะ
อยู่กับคำน้อย วัดเหรอ
อ่าไปนะนะไปนะโอเคโอเคทุกคนนะไปเป็ดลุย
หมุนติ้วเลยไปได้เออตัวเดียวที่คนคนอื่นไม่ได้
ใช่เป็ดอ่าได้ตัว
ปลาเก๋า
ตัวปลาเก๋าที่แบบโอ้โห
ที่ราคาแพงมาก
ใช่แต่ว่ามันตัวจิ๋วแล้วก็เลยปล่อยน้องกลับไป หลังจากที่เราตกปลากันเรียบร้อยนะฮะนะถ้าตัวเล็กเราก็ปล่อยไปแต่ถ้าตัวไหนที่ใหญ่พอจะเอามาทานได้เราก็มาทำเป็นอาหารนะครับ เริ่มต้นที่นี่ปลาหมึกสดๆเลยซึ่งพี่เป๋พี่ปาก็ชอบทานแต่ผมไม่ทาน นี่คือปลาที่เราตกได้นี่ไงมาทำเป็นวาซาบิเขาเรียกอะไรซาซิมิใช่ไหม
ซาซิมิครับ
ซาซิมิอ่ะ
ได้ไหมคะ ขอบคุณครับตะวัน
คุณผู้ชมนี่อยากจะบอกว่าวันนี้พ่อป๋องนะฮะทำตามความฝันฮะพาเด็กๆมาหาน้องตะวันจากซูเปอร์เทนให้เขามาสอนตกปลานะฮะนั่งเรือมานะฮะแล้วก็มาเนี่ยมาตกปลานะครับจากที่เราเห็นในซูเปอร์เทนนะวันที่เราบันทึกเทปเราชอบเด็กคนนี้มากรักเด็กคนนี้มากแล้วคิดว่าเออถ้ามีโอกาสจะพาพี่เป็ดกับปาวานเนี่ยมาทำความรู้จักกับพี่ตะวันแล้วก็มาพี่ตะวันเนี่ยสอนตกปลานะแล้วเราวันนี้ก็ทุกคนก็ตกกันได้หมดเลยนะได้คนละลุงนี่ได้เยอะหน่อยผมก็ได้พี่เป็ดก็ได้อะไรเงี้ยนะครับพี่ปาก็สนุกสนานกับการจับปลาไปอันนี้ก็เลยปรากฏว่าหลังจากที่ตกปลามาแล้วเราทำอะไรครับ
ซาซิมิ
ทำซาซิมินะจากปลาอะไรลูกตะวัน
ปลาทรายแดง
ปลาทรายแดงนี่นี่นี่ตัวที่เราตกมานะนะแล้วก็นี่ทางพี่ๆเขาฮะโอ้เขาเตรียมมามีทั้งแบบจานดอกมงดอกไม้จัดมานี่มีน้ำจงน้ำจิ้มครบหมดเลยนะแล้วอันนี้เป็นปลาหมึกใช่ไหมลูกนะครับอันนี้แค่วอร์มนะนะเดี๋ยวเราจะขยับเรือไปตรงจุดที่นิ่งหน่อยจะทานกลางวันแล้วเดี๋ยวดูเมนู นี่มาแล้วนะครับทริปนี้อาหารกลางวันของเราเป็นอะไรดูเลยมีทั้งกุ้งไข่เจียวผัดผักปลาทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกน้ำปลาข้าวนอกหม้อนั่นคือต้มยำ โอ้โหนี่แล้วมีของหวานแล้วช่องวัดเจดอีกนี่นะฮะทุกอย่างพร้อมสับสำหรับมื้อกลางวันมื้อนี้นะครับ เอาแล้วคุณผู้ชมฮะพ่อป๋องคลิปนี้นะฮะพ่อป๋องก็พาครอบครัวมาเที่ยวกันที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะฮะอย่างที่บอกว่าพามาตามรอยน้องตะวันที่เขาไปออกรายการซูเปอร์เทนพาเข้ามาให้มาตกปลาแล้วก็มากินข้าวกันมื้อกลางวันบนเรือเลยสนุกสนานมากมีความสุขมากมีความสุขไหมครับ
มี
มีความสุขมองกล้องด้วยอืมนี่ก็ลูกรักของผมเองนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากฮะฝากติดตามช่องพ่อป๋องด้วยฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครั้งหน้าพ่อป๋องจะพาไปไหนพาไปกินพาไปเที่ยวหรือพาไปเล่นเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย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 
บาย
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus